สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ธนวัฒน์ Channel นะครับ วันนี้นะครับเราก็จะมาทำความรู้จักกับคลัตช์รถเกียร์ธรรมดาเรานะครับ ที่หลายๆท่านขับรถมาอาจจะทำผิดมาตลอดนะครับ ก็คือนะครับคลัตช์นะครับเราจะใช้แบบไหนตอนไหนนะครับ ก็คือ 1 เวลาหยุดรถนะครับ เราเหยียบให้สุดเลยนะครับ 2 เวลาเราออกตัวรถนะครับ ก็ค่อยๆปล่อยคลัตช์นะครับ แล้วก็ 3เปลี่ยนเกียร์นะครับ เราเหยียบให้สุดเลยนะครับ นี่ครับ แล้วก็ที่สำคัญนะครับ ข้อที่ 4 นะครับที่หลายๆท่านอาจจะใช้ผิดมาตลอดชีวิตนะครับสำหรับคลัตช์รถเกียร์ธรรมดานะครับ ก็คือ ขณะที่เราสตาร์ทเครื่องยนต์นะครับ หรือสตาร์ทรถนะครับต้องเหยียบให้สุดทุกครั้งนะครับ เพื่อเป็นการทุ่นนะครับ หรือเบาแรงของเครื่องยนต์เรานะครับทำให้เครื่องยนต์เราไม่ทำงานหนักนะครับ เวลาตอนสตาร์ทเครื่องนะครับ ก็คือเราจะสามารถยืดอายุของเครื่องยนต์เราไปได้อีกนะครับ เวลาเราเหยียบคลัตช์แล้วก็ค่อยสตาร์ทเครื่องนะครับ แล้วก็ที่สำคัญนะครับ ก็เป็นการ safety ไปในตัวด้วยนะครับ เพราะว่าบางครั้งเราอาจจะลืมคาเกียร์ไว้นะครับ จะได้เป็นการ safety รถจะไม่ต้องกระตุกนะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์ต่อทุกๆท่านนะครับ ถ้าชอบก็กดติดตามกดไลค์กด Subscribe นะครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ